Do that here too. But too expensive to get someone to do it for you here.
อ๋อ โอ เค
And they make it. Do you want something to eat?
นะเลยนะ ลืมกระเป๋าตังค์อีก <laughs> บางคนลืมกระเป๋าตังค์ I know what you forget <laughs> ก็คือว่าถ้าให้คนช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเสียตังค์เยอะเห็นว่าอย่างนั้นนะชาติแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่นี่เขาจะ ก็จะทำเองทั้งนั้นนะไม่เห็นมีใครทำให้เลยนะคะก็ไปจ่ายตังค์ในนี้ค่ะ ตลอด เนี่ยค่ะแฟนพี่ธนัทก็ต้องเดินไปดูนะคะ งานโปรเจกต์ใหญ่เนาะโหเล่นปิดเอ่อเล่นปิดถนนเป็นกิโลเลยนะคะ เพื่อที่จะวางท่ออินเทอร์เน็ตนะคะ คือเขาทำงานกันแบบมืออาชีพจริงๆเลยนะคะคือแฟนพี่ธนัทเนี่ยเขาเป็นวิศวกรรมก็ต้องมาดูในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของอะไรอีกหลายอย่างกว่าโปรเจกต์จะเสร็จนะคะก็ต้องมีการตรวจสอบอีกเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเขารับผิดชอบงานหนักมากเลยนะพี่ธนัทว่า คือมันมันหนักแล้วมันคือถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขารับผิดชอบเต็มๆเลยนะบางทีก็มีนะคะในเรื่องของความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยแฟนพี่ธนัทเคยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเคยระงับด้วยตัวเองเลยฮะระงับถ้าทำแล้วงานตรงนี้อาจจะได้รับผลกระทบกับสังคมส่วนใหญ่อะไรเงี้ยเขาจะสั่งระงับเลยถ้าไปเห็นหน้างานแล้วดูไม่ปลอดภัยหรืออะไรก็แล้วแต่เขาสั่งระงับเลยอะค่ะก็ถือว่าเป็นการรับผิดชอบที่ค่อนข้างสูงนะคะเพราะว่าก็ดูตัวอย่างวิศวกรรมในประเทศไทยเนาะถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหวิศวกรรมนี่คนแรกเลยนะคะที่จะโดนเขากำลังกางเต็นท์ทำงานกันแล้วแฟนพี่อนัทเขาก็เข้าไปดูนะคะไซต์งานเขานะคะโอ้โหเป็นป่าเลยอะ ติดถนนนะคะ เป็นป่าปิดถนน สามีนะคะ ไปดูงาน วันนี้เรามารถเก๋งนะคะ เนี่ยค่ะไซต์งานเขาเป็นแบบนี้ค่ะ มีดอกไม้ขาวด้วย ดอกไม้ขาวเต็มเลย อยากไปถ่ายรูปไม่กล้าเกรงใจนะเขาจะมาดูว่าเขาแผนงานกันยังไง ทำกันยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ แค่แวะมาดูแล้วเขาก็กลับค่ะ เสร็จละ แค่มาสั่งงาน เสร็จละ Finish.
Yep, they're doing very well. Wish, wish all my contractors were that good.
อ๋อ อืม ก็บอกว่าเขาทำงานกันดีมากเลย แต่ก็เหนื่อยเนาะว่าไปอ่ะ
Go through there.
โอ้ They work here? This one they work?
Yeah, they're gonna go through. This is the other side of the, this is where the truck is.
อ๋อ
So
โอ้
this is where they're gonna go and down here.
วางท่อ
Not gonna be easy.
อืม วางท่ออินเทอร์เน็ตนั่นเอง วางสายอินเทอร์เน็ต ทำสองคน two people
Uh, there's three there. They've got the drill.
อ๋ อ
They drill it under the ground all the way, which is good. They'll be done.
อ๋อ
They're doing good. Right there.
โอ้
The, the right depth and everything.
แสดงว่าเขาทำถูกต้อง ตามที่เราเขียนแผนงานไว้ สุดยอดมาก และนี่คือส่วนหนึ่งของการทำงานของเราในแต่ละวันนะคะสองโปรเจกต์นี้นะ ถ้าเขาทำเสร็จ พี่ธนัทกับแฟนก็ต้องมาถ่ายรูปนะคะ หลังจากนั้นแฟนพี่ธนัทก็ตรวจสอบนะคะ แล้วก็เซ็นอนุมัติเพื่อปิดจ็อบนั่นเองค่ะ